คปภ.สมาคมศิษย์เก่า วปส.พร้อมภาคอุตสาหกรรมประกันภัย ร่วมสานหัวใจ บริจาควัคซีนแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางและผู้พิการ ดร.สุทธิพล ทวีชัยการ เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือ คปภ.เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เป็นประธานในพิธีมอบวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า เพื่อใช้ในการป้องกันและรักษาการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับกลุ่มเปราะบาง และผู้พิการทั่วประเทศ โดยมีนายกสมาคมประกันวินาศภัยไทย ผู้บริหารสมาคมประกันชีวิตไทย และนายกสมาคมนายหน้าประกันภัยไทย พร้อมด้วยอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และคณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่าสถาบันวิทยาการประกันภัยระดับสูง หรือ สวปส ตลอดจนผู้บริหารบริษัทประกันภัยและคณะผู้บริหารของสำนักงาน คปภ.ร่วมส่งมอบวัคซีนซิโนฟาร์ม ณ ห้องประชุมสถาบันวิทยาการประกันภัยระดับสูงชั้นสอง สำนักงาน คปภ.ถนนรัชดาภิเษก แขวงจันทร์เกษม เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร
ครับก็วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อที่จะช่วย เหลือพี่น้องประชาชนนะครับในการที่จะนำวัคซีนไปสู่พี่น้องประชาชนในกลุ่ม เปราะบางแล้วก็กลุ่มคนพิการนะครับเพื่อเป็นการ ป้องกันการแพร่กระจายของไวรัส โควิด สิบเก้า แล้วก็ขณะเดียวกันก็เป็นการลดภาระของรัฐบาลนะครับเป็นการที่เสริมในจุดที่มันยังเป็นรอยต่อระหว่างตอนที่ระหว่างที่จะมี การนำวัคซีน เข้ามาเพื่อที่จะฉีดเป็นวัคซีนหลักให้กับพี่น้องประชาชนอันนี้ก็จะเป็นวัคซีนทางเลือกนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทางสำนักงานคปภ.บูรณาการความร่วมมือกับหลายภาคส่วนนะครับในภาคธุรกิจประกันภัยไทยนะครับทุกสมาคม ที่เกี่ยวข้องกับประกันภัยนะครับแล้วก็ตลอดจนสมาคมศิษย์เก่าวปส แล้วก็ในส่วนของบุคลากรของสำนักงานคปภ.เอง นะแล้วก็บริษัทประกันภัยทั้งในส่วนของชีวิตและวินาศภัย ก็จึงเกิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็คาดว่าโครงการนี้เนี่ยก็จะเป็น โครงการที่จุดประกาย กับหน่วยงานอื่นๆนะครับที่ มีศักยภาพและต้องการที่จะช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือการป้องกันการแพร่ระบาดการที่จัดหาวัคซีนให้กับกลุ่มคนที่เขายังไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนได้แล้วก็นำวัคซีนนั้น ไปสู่พี่น้องประชาชนอันนี้น่าจะเป็น สิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับวิกฤตของประเทศในขณะนี้ครับ
ปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังคงแพร่ระบาดอยู่ และเป็นที่ชัดเจนว่าวัคซีนคือทางออกที่จะทำให้กลับมาใช้ชีวิตแบบวิถีใหม่ได้ และช่วงนี้เป็นช่วงรอยต่อระหว่างที่รอวัคซีนที่ภาครัฐจัดหากำลังทยอยเข้ามา แต่ยังมีประชาชนหลายกลุ่มยังไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนได้ จึงหวังว่าโครงการนี้จะช่วยจุดประกายให้ภาคธุรกิจ หรือหน่วยงานที่มีศักยภาพ ช่วยจัดหาวัคซีนทางเลือกเพื่อมาฉีดให้กับประชาชน กลุ่มที่ไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนได้ และเมื่อประชาชนทั่วประเทศได้รับวัคซีนครบถ้วน ก็จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า ให้กับประเทศไทย สามารถก้าวผ่านสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไปได้